I've got the best thing in the world, 'cause I got you in my heart. In this cruel little world, let's hold hands together. We can share forever.
Top of the Town.
Maybe someday the sky will be colored with our love.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top of the Town ค่ะทางช่องอย่าเพิ่งอาจจะได้ผิดเราไม่ต้องทางช่องซุปเปอร์บันเทิง
Top of the Town อะไรนะพี่ สีอะไร อ๋อทางช่องซุปเปอร์บันเทิงอ๋อ
เปลวเพลิงแห่งโลกมายาค่ะพบกับโยค่ะยุทธการจุลบลค่ะและไอ้นี่นี่มาจากไหนเนี่ย อยู่ดีก็มาอยู่ในกล้องเฉยเลย
อ่า สวัสดีครับ
ค่ะ
วัชระวงศ์สิริฉัตรชัยครับต่อครับผม
ค่ะน้องต่อนะคะจะมาเป็นพิธีกรนะคะ ช่วยโยนะคะ ในส่วนของวันนี้เราจะไปเทปท่องเที่ยวกันดูโยแต่งตัวสิเนี่ยเนี่ยวันนี้จะเราจะไปท่องเที่ยวกันแต่ว่าเราจะไปที่ไหนคะต่อ
เอาวันนี้พี่โยแต่งตัวมาสวยมากครับเราจะพาพี่โยกลับบ้านครับสุรินทร์
บ้าหรือไงจะไปโครงการช้างเข้าป่า
พา พาพี่โยเข้าสู่เข้าสู่แหล่ง แหล่งเดิม
แหล่งไหน
ป่า
บ้าหรือไง วันนี้จะ
ป่ากล้วยป่ากล้วย
<laughs> วันนี้จะไปทะเล
ครับ
เขาแต่งตัวเป็นทะเลหมดจะพาเข้าป่า
ไม่ใช่ครับเมื่อกี้เราเล่นแต่จริงๆจะพาไปหัวหินครับไปหัวหินจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ ไม่ใช่ ประจวบคีรีขันธ์
อ้าวประจวบคีรีขันธ์
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นะคะ เราจะไปท่องเที่ยวกันแต่ซึ่งหัวหินเนี่ยพวกพี่ไปกันบ่อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยวันนี้เนี่ยน้องต่อบอกว่าจะพาเราไปรู้จักหัวหินคือเราจะเริ่มไปตั้งแต่การเดินทาง
ใช่ครับ
ไปเลย แล้วก็ระหว่างทางเจออะไรยังไงเนี่ยเราก็จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ตามเราไปตลอดทางเลยค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยเรากลับเข้าสู่ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ช่วง ภาพเก่าเล่าเรื่อง
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ โยนั่งอยู่ในรถเรียบร้อยนะคะ โดยที่จะมีนะคะน้องน้องต่อของเราเนี่ยค่ะ เป็นคนขับรถเพราะเขาบอกเป็นคนพาไปนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมีผู้ร่วมทางหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะมีเนี่ยสาวน้อยหน้าฝรั่งน้องนาตาลีนะคะพี่โจนี่คือจริงๆจะเป็นเจ้าของรถนะคะ แต่ตอนนี้มาเป็นคนนั่งอยู่เฉยๆนะคะแล้วก็จะมีน้องๆทีมงานนะคะ น้องพีทนะคะ แล้วก็น้องนัทค่ะ แล้วก็นี่เลยคนหล่อที่สุดก็คือ นี่เลยเรามีตาตากล้องที่หล่อที่สุดในประเทศไทยคุณผู้ชมคะ
โอ้ ย
นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าบ้านของโยเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วก็จะมีทางเนี่ยเส้นทางที่จะต้องไปในส่วนของเพชรบุรีเนี่ยตอนนี้เราจะไปทางไหนนะคะ
เดี๋ยวคือทางที่ง่ายที่สุดเดี๋ยวจะขึ้นทางด่วนครับ
ค่ะ
ขึ้นทางด่วนไปลงตรงดาวคะนอง
อ่าฮะ
เข้าสมุทรสมุทรสงครามสมุทรสาครเพชรบุรีแล้วก็ไปหัวหินกัน
อ๋อ นะคะ ซึ่งโดยข้างทางเนี่ยมันก็จะมีความน่าสนใจมากเลย เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมันก็จะสามารถที่เป็นจุดท่องเที่ยวได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางจากจากที่เราอยู่ตรงเนี้ยครับที่นนทบุรีไปที่ ไปที่หัวหินเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ แต่ด้วยทิวทัศน์ข้างทางสถานที่ท่องเที่ยวข้างทางเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถึงที่นู่นตอนนี้เวลาเก้าโมงนะฮะ
ประมาณเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ <laughs> แล้วแล้ว
เที่ยงคืนครับ เพราะผมผมเชื่อว่าพี่โอพิธีกรคู่ผู้ยิ่งใหญ่ของผมเนี่ย
พี่ใหญ่คือตัวนะคุณผู้ชม
แวะแวะทุกที่แน่นอน ที่ไหนดีที่ไหนเด่นที่ไหนอาหารอร่อยไปหมดเชื่อผม
ตายพูดถึงเรื่องของกินคุณผู้ชมจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ คือว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอย่างอย่างเราไปวันนี้เห็นบอกว่าจริงๆแล้วนี่ที่หัวหินเนี่ยไปบ่อยมากนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องต่อเนี่ยจะพาเราไปยังที่ที่หนึ่งซึ่งบอกว่าชายทะเลยังสวยมากอยู่ที่จังหวัดของประจจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้เห็นบอกว่าวันนี้จะพาพี่ไปแถวๆไหนเอ่ย
พาไปที่
พี่จำไม่ได้ความจำไม่ค่อยดี
อ่าวมะนาวครับ
อ่าวมะนาวอ่าวมะนาวเป็นยังไง
อ่าวมะนาว
ทำไมถึงดี
คือจริงๆแล้วเขานึกว่าคนที่ยื่นมาให้เป็นมะกรูด
ไอ้
พอเขาเห็นอ้าวนี่มะนาวแล้วก็เพี้ยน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 กันมาเป็นอ่าวมะนาว
คุณผู้ชม คือเด็กคนนี้ไม่ค่อยมีสาระ <laughs> จริงๆแล้วไม่เพราะว่า
แต่แต่จริงๆผมก็รู้นะเขาบอกเขาบอกว่าสวยมากคือจริงๆอ่าวมะนาวเนี่ยอยู่ในพื้นที่การดูแลของกองบิน
เขาบอกว่าอ่าวมะนาวสวยด้วยอ่ะ อืม ค่ะ
กองบินของกองทัพอากาศครับกองบินห้าสามื
อ ม
ซึ่งตรงเนี้ยมีความสำคัญตรงที่ว่า เอ่อเคยเป็นยุทธภูมิสงครามในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเอ่อยกพลขึ้นมาที่ไทยครับที่อ่าวมะนาว
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้ ทะเลหาดทรายท่านก็สวยงามมากเพราะว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วอย่างนี้มันมันไกลจากหัวหินมากไหมคะ
ก็ไม่ไกลมากครับไม่ไกลเท่าไหร่
อ๋อ เอาเป็นว่าอย่างตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ตามทางไปนะคะ จนจุดเราจะไปที่อ่าวมะนาวนะคะ แล้วว่าวันนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยแน่นอนไม่พลาดแน่นอนค่ะในช่วงของโปรดเนี่ยโยก็ต้องพาไปของโปรดอยู่อยู่แล้ว <laughs> แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูตามข้างทางตอนนี้ก็เราเรากำลังจะไปเอ่อขึ้นนะคะ ในส่วนของด่าน ด่านทางด้านของเขาเรียกอะไรด่านเก็บเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จากทางเมืองนนทบุรีเนี่ยค่ะ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะดูไล่ตามทางไปว่า ตรงไหนคุณผู้ชมก็ติดตามเราได้ต่อเลยค่ะ ดูเลยค่ะ
Anything I'm not. Give me a break, a little escape. I am so tired of being me. I wanna be free. I wanna be new and different. Anything I'm not. I'm not.
คือคือถ้าจำถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าตามทางเนี่ย ผ่านเนี่ยเราก็ต้องมีผ่า อะไรนะที่จุดที่ทานอาหารประจำเนี่ย เขาย้อยใช่ปะ
เขาย้อย
อ่านะเขาย้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดคนคนที่เคยไปนะคะหัวหินหรือว่าไปที่จะไปเพชรบุรีหรือประจวบคีรีขันธ์เนี่ยต้องเคยแวะ ทานอาหารที่เขาย้อยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวจะมีแวะทานข้าวเพราะยังไม่ได้ทานข้าวเลย เดี๋ยวเกิดโมโหหิว
โมหิว
เกิดมา ฟาดงงฟาดงา
ตก เขาเรียกอะไรนะตกตกอะไรนะพี่
ตกมัน
ตกมันตกมัน
จะ บ้าตกมันไม่เกี่ยวกับหิว ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยคุณผู้ชมคะระหว่างทางทางเนี่ยเท่าที่เท่าที่เกิดคุณผู้ชมเคยผ่านเนี่ยจะเห็นว่ามันจะก็จะมีเป็นมีขายหลายอย่างมากเลยถูกไหมก็จะมีผ่านที่มหาชัยสำหรับคนที่ชอบอาหารทะเล
ใช่ อ่าฮะ
ถูกไหมคะ อ่าก็สามารถที่จะแวะที่มหาชัยได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่ากลัวเค็มไม่พอ ก็สมุทรสงคราม
กลัวเป็นพวกไอโอดีนแบบพวกขาดไอโอดีนเป็นโปลิโอ
อ่าขาดสารไอโอดีนเด็กเอ๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเหมือนในกินประจำนะคะก็ก็สามารถที่จะแวะซื้อเกลือได้นะคะแต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยตามทางเนี่ยจะมีของขายเยอะพอสมควรนะคะเราจะตรงไหนที่ดีหรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะแวะลงไปดูแล้วเดี๋ยวจะลองไปถามเขาดูว่าเกลือเขาว่าดีแค่ไหนทำไมถึงต้องซื้อเกลือสมุทรสงครามเนาะ
อ่า ใช่ครับ
อ่า
Give me a break, a little escape. I am so tired of being me. I wanna be free. I wanna be new and
ตอนนี้ที่เราลงมา
ซื้อเกลือ
มาซื้อเกลือปฏิบัติภารกิจของบรรดา
แม่บ้าน
คุณแม่ คุณแม่ฝากมาค่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องซื้อเกลือนิดนึงนะคะ
อ่าฮะ
ทำไมทำไมต้องมาซื้อเกลือที่เนี่ย
เขาขึ้นชื่อนะเกลือที่เนี่ย
เออ
เหมือนเหมือนเป็นแหล่งเป็นแหล่งเกลือเลย
เกลือมีมีเกลือทะเล
เขาเรียกเกลือ เกลือสมุทรเกลือสมุทร
เดี๋ยวขอ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรายการด้วยนะคะ
ครับ
แนะนำนิดนึง
ครับผม
ทำไมทำไมเกลือถึงได้มีหลากหลายมากมายอย่างเงี้ยคะอย่างเงี้ยอย่างเกลือที่เป็นเม็ดใหญ่ๆนี่เขาเอาไว้ทำอะไรเหรอคะ
ก็เอาไปปรุงอาหารเอาไปพวกหมักปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม และอย่างโดยส่วนใหญ่ก็คือที่เขาจะ
อย่างนี้ก็จะจะเป็นเม็ดอะนะครับแล้วเขาก็ไปป่นมา
อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าขึ้นขึ้นมาอย่างขึ้นมาอย่างนาเกลือเนี่ยมันก็จะมากองไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะ ใช่ครับมันก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้เลย
อ่า
เนี่ยจะเป็นเม็ดอย่างเงี้ย มันจะมีทั้งขาวทั้งดำ
ค่ะ
โรยสวนปาล์มโรยบ่อปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออย่างเกลือสีดำเนี่ยคือว่าเขาจะเอาไปโรยพวกสปา
มันมันก็จะเป็นเกลืออย่างเงี้ยแหละครับแต่มันจะดำขาวดำ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อคือดำๆนี่คืออยู่ด้านล่างใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
พี่คะอยากนานไหมคะกว่าที่ว่าเราจะได้เกลือเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ประมาณ ยี่ห้าวัน
ยี่สิบวันถึงยี่สิบห้าวันนะคะ
ครับ
อ๋อคือไปดูดน้ำจากทะเลมา
จากทะเลมาแล้ว
จากทะเลมา
แล้วก็ทิ้งไว้ยี่สิบวัน
ก็มามามาแผ่เรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วก็มาถึงตรงนี้
ค่ะ
เพราะว่าน้ำจากทะเลมามันจะไม่เค็มมากมันจะอ่อนนะแล้วมาตรงนู้นแล้วก็มามาถึงมาแผ่เรื่อยมาตากตากแล้วก็มันจะมาไว้อย่างเงี้ยสักประมาณยี่สิบวันมันก็จะตก
ค่ะ ค่ะ
จะตกหนักก็
แล้วทำไมเขาบอกว่าซื้อเกลือต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้น
ก็
ที่สมุทรสงครามเท่านั้น
ก็ที่นี่เป็นเกลือเกลือทะเลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ถึงจะได้เกลือดี
ไม่ผ่านการ
เอ๊ะทำไมแล้วทำไมมันมีเกลือที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หรอคะพี่
ก็ส่วนมากมันเป็นพวกบางทีก็เป็นพวกเกลือสินเธาว์เกลืออะไรเงี้ยแต่นี่เป็นเกลือทะเลครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เรียกว่าคุณผู้ชมคะถ้าอยากได้เกลือแท้นะคะต้องที่นี่เท่านั้นเลยค่ะสมุทรสงครามเท่านั้นเลยนะคะ และเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโยขออนุญาตเลือกซื้อเกลือไปฝากคุณแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่งนะพี่พี่ชื่ออะไรคะ
ไม่มืดครับ
พี่มืดนะคะขอบคุณพี่มืดมากอุตส่าห์ให้ข้อมูลนะคะขอบคุณนะคะ
疲れた夜一人で数え。